นมนมไปให้ลูกกินเลยก็ได้นะครับเพราะหลวงปู่พอแล้วครับนม
นมให้ลูกให้หลานเลยเด้อคุณป้า
ครับเป็นสิริมงคลครับ ครับเป็นน้ำมนต์หลวงปู่แล้วพอแล้วแกะไปขวดนึงได้ครับผมครับ
นมให้เด็กเลยนะพี่นะ วางได้เลยคุณป้าป้าแกะน้ำได้เลยนะครับเป็นน้ำมงคลนะครับ
เดี๋ยวรถหลวงปู่รับครับ นมนมนมให้ลูกได้ครับหลวงปู่แล้วพอแล้วให้เด็กกินเลยครับ น้ำน้ำน้ำมาให้คุณแม่แกะไปขวดนึงครับแกะไปหนึ่งขวดนะครับ
พี่เอานมให้คุณยายด้วยเด้อ
เดี๋ยวรถหลวงปู่มาครับ
คุณยายด้วยครับ
ไว้ให้เด็กนะครับนมครับ
วางได้เลยนะครับผม
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวด
แกะแกะแกะไปแม่แกะไปขวดนึงครับ
พวงมาลัยเอาไปไหว้ที่
ครับ ล้มให้เด็กน้อยครับล้มให้เด็กน้อยก็ได้ครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยเด้
นมนมให้หลานหมดเลย
นมให้หลาน
อ
คุณป้าให้หลานหมดเลยเด้อ
ครับเพราะหลวงปู่พอแล้วครับ ที่เดี๋ยวแล้วรถหลวงปู่มารับครับแกะไว้เป็นสิริมงคลแล้วครับ
น้ำในแพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้นะคะ
เออ
เร็วๆไปกินเลยลูก
ลงไปลูก แกะไปแม่แกะไปขวดนึงน้ำครับ
เอานมจะเอาใช่ไหม
เนี่ยหลวงปู่พอแล้วหนูเก็บไว้กินเลยลูก
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำเลยยกน้ำรอหลวงปู่เลยนะคะ
น้ำแกะไปครับเป็นสิริมงคลขวดหนึ่งครับหลวงปู่พอแล้วครับที่เหลือวางไว้แล้วครับ
พวงมาลัยเก็บไปไหว้ที่รถนะคะเดี๋ยวมีคนเก็บตังค์
ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะ
ครับการที่ธุดงค์นะครับช้ากว่าทุกวันนะครับปกติเจ็ดนาฬิกาก็จะออกแล้วนะครับวันนี้ออกจากโรงเรียน
เอาน้ำไปขวดค่ะพวงมาลัยเอาไว้
หนองบัวลานนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ
นี่นะมัน
สามสิบสองนะครับ
พ่อน้ำแกะไปขวดหนึ่งครับหลวงปู่แล้วพอแล้วเป็นสิริมงคลเดี๋ยวรถหลวงปู่ตามหลังมาครับ
ครับผม
ครับเอาไว้ครับเป็นน้ำมนต์ครับ
พี่เอาพี่เอาให้คุณป้า
น้ำแกะไปขวดหนึ่งนะแม่เด้อเป็นน้ำมนต์แม่ แม่น้ำแกะไปขวดหนึ่งเป็นน้ำมนต์นะแม่เด้อแม่แกะไปกินได้หลวงปู่แล้วพอแล้วน้ำแกะออกขวดหนึ่งนะครับผม
แกะได้นะครับคุณป้า หลวงตาเขาให้เคาะให้แล้วนะครับแกะได้เลยนะครับ
น้ำแกะไปขวดหนึ่งได้แม่เด้อเป็นน้ำมนต์หลวงปู่แล้วพอแล้วที่เหลือวางไว้ครับ
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลย
ครับแกะแกะไปขวดหนึ่งแม่เป็นน้ำมนต์
แต่น้ำในแพ็คจะเป็นสิริมงคลได้นะคะพวงมาลัยเอาเอากลับไปบูชาที่บ้านจ้า
ครับเป็นสิริมงคลหลวงปู่แล้วพอแล้วครับ ที่เหลือวางไว้รถหลวงปู่มารับครับ ครับอันนี้เราเอาไว้ขวดหนึ่งไม่กินครับเดี๋ยวรถหลวงปู่มารับครับเออเป็นมงคลนะครับ
น้ำเดี๋ยวมีรถมารับข้างหลังนะคะวางไว้เลย น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
แม่น้ำแกะไปขวดหนึ่งเด้อที่เหลือวางไว้เป็นสิริมงคลแล้วครับ เอาขวดหลวงปู่แกะไปแม่แกะไปแกะไปขวดหนึ่ง
น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้เลยจ้า
หลวงปู่แล้วพอแล้วแกะไว้
นมให้คุณยายไปดื่มเลยนะพี่นะ
มีมีม
นมให้คุณยายไปดื่มเลยนะครับ
ีลูกน้อยบ่ ที่บ้าน
ดอกไม้นำไปไหว้พระนะครับ
ครับผมมีเอาขึ้นนะครับ
นำไปไหว้พระไหว้รถได้นะครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
วางได้เลยครับคุณป้าวางได้เลยนะครับ
ปู่มาแม่รถหลวงปู่มาครับ
น้ำในแพ็คแกะไปไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถกระบะมารับข้างหลังค่ะ
เออแกะแกะไปแม่แกะน้ำในแพ็คไปขวดหนึ่งแม่ วางไว้เลยแม่วางไว้เลยแกะไปขวดหนึ่งครับผมแกะไปขวดหนึ่งครับหลวงปู่พอแล้วครับแกะน้ำไปเด้อแม่เป็นสิริมงคลเดี๋ยวรถหลวงปู่กำลังมาครับผม
พี่น้องสามารถไปตั้มยังไงไม่เอาล้อมาล้อ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นเลยค่ะ
น้ำเอาออกขวดหนึ่งได้แม่เป็นสิริมงคลแม่น้ำไปขวดหนึ่งครับ
ล้อช่วงสั้นนะครับล้อใส่ดิน
ล้มไปให้หลานน้อยกินเลยได้แม่เด
มามันก็ลำบากด้วยมันไม่มีคนขับนะครับ คนขับไม่มีนะครับยาก
น้ำแก่แก่ไว้ขวดหนึ่งลูก
น้ำแม่แพ็คแกะเป็นสิริมงคลได้เลยนะ
ไว้เป็นสิริมงคลนะเอาไว้ขวดหนึ่งลูก
ถ้าเอามานะครับพี่น้องหกล้อนี่เหมือนรถกระบะนะ
ครับเดี๋ยวรถหลวงปู่กำลังมาครับ
วันหนึ่งวันหนึ่ง น้ำมันวันละพันนะครับพี่น้องหกล้อไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับ
พวงมาลัยไปไหว้ที่รถ
ขาดตรงที่ปัจจัยนี่แหละพี่น้องรถหกล้อเนี่ยเอามาได้นะครับ ขาดตรงที่ปัจจัยเติมน้ำมันนี่แหละครับแล้วก็คนขับด้วยผมก็เดินผมก็ไม่มีเวลาขับนะครับ ผมก็เดินถ่ายทอดให้พี่น้องรับ รับชมกันนะครับ
พี่แกะน้ำให้ขวดนึงนะ
สาธุสาธุครับผม
อ๋อได้ค่ะแล้วก็พวงมาลัยไปไหว้
แกะเลยครับแกะเลยครับ
แกะเลยค่ะใส่
แล้วไม่บอก
น้ำแกะไว้หนึ่งขวดนะครับแม่นะเอาไว้ไปบูชาที่บ้านนะครับขึ้นหน้ารถได้นะ
รจนานะครับสวัสดีครับ
น้ำแม่แพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ผม แม่แกะไว้ขวดหนึ่งที่เหลือวางไว้บนรถหลวงปู่มาครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้เลยจ้าที่เหลือวางไว้เดี๋ยวรถมารับทีหลังนะคะ
คุณย่าจ๋านมให้หลานนั่นย่านะนี่ตัวเล็กนะแม่นะ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยจ้า
วางไว้